ต้อนรับพายุฝนเลยนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ Wind Load นะครับสำหรับอาคารที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่จริงๆมันมันน่าสนใจมาก มันมันมีหลายเหตุผลนะครับ คือเรื่องเรื่องแรงลมเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ที่แตกต่างจากหลายหัวข้อที่ได้เคยนำเสนอไป เหตุผลสำคัญนะครับ แรงลมมันไม่ค่อยเหมือนกับเรื่อง beam ที่มันมีมีการพิสูจน์ในเชิงทฤษฎี ตั้งแต่หลักหลักการพื้นฐานว่าอ่ามัน beam theory มันมาจากไหนนะครับ จากตรีโกณมิตินะครับ แล้วไปสู่สมการ diff สองครั้งแทนค่า boundary condition นั่นนี่นู่นมันออกมา แล้วมันได้สมการที่มันพิสูจน์ แล้วทำให้เราค่อนข้างรู้สึกว่าเออมันมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าแรงลมมันไม่ค่อยเป็นแบบนั้น แรงลมมันจะมีลักษณะพิเศษบางอย่างนะครับ คือมันจะเป็นมันจะเป็นตัวเลขเยอะๆ เป็นพารามิเตอร์ได้จากการเก็บข้อมูล พอเก็บข้อมูลเสร็จดูการเปลี่ยนแปลง พอดูการเปลี่ยนแปลงเสร็จอ่าเราเห็นข้อมูลหลายจุด เราก็พอที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง แล้วก็ได้สมการออกมา ซึ่งมันพิสูจน์กันออกมาลำบากมากว่า เออ มันเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันแค่พอจะตอบได้ว่า อ๋อ เพราะเหตุนี้เปลี่ยนไป จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งนี้เป็นต้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไรต่อไป อันดับแรกนะครับ คือแรงลมมันไม่มีสมการที่ที่ derive ออกมาอย่างชัดเจน อันที่สองก็คือการบังคับใช้และการเลือกใช้ของเราเนี่ยมันมีนัยยะที่แตกต่างออกไปจากเรื่องโครงสร้างเหล็กนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง มันมีนัยยะในเชิงบังคับและในเชิงไม่บังคับนะครับ แล้วก็อันดับถัดมาคือด้วยความเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับ มันมันมีแหล่งที่มาอ้างอิงของมันนะครับ เราในฐานะชาวไทยเรามีมาตรฐานของประเทศที่เรายึดไว้เป็นหลักอยู่อันหนึ่ง เพียงแต่ว่าหลังจากที่เรายึดเขาไว้เนี่ยเขามีการอัปเดต พัฒนาเพิ่มขึ้น แต่ของเราเนื่องจากเหตุผลหลายปัจจัยนะครับ เราก็ไม่ได้อัปเดตตามเขา งานวิจัยเราอาจจะไม่เยอะ การสนับสนุนจากภาคเอกชนอาจจะไม่เยอะนะครับ พอเราไม่อัปเดตตามเขา เขาอัปเดตไป เขาไม่ได้อัปเดตแค่สมการเพิ่ม เขาปรับแนวคิดเปลี่ยนแนวคิดไปเลย แต่เรายังอยู่ที่เดิม มันก็เลยทำให้มันเกิดแกลบขึ้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่ออีกเช่นกัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นอยากให้เห็นลักษณะเชิงพฤติกรรมพื้นฐานก่อนนะครับ อ่ะ ลองดู อันนี้เป็นวิดีโอนะครับที่ มีการทดสอบ บ้านสองหลังที่ลักษณะหน้าตาเหมือนกัน นะครับวาง side by side กัน อันนึงมีการต่อที่ ค่อนข้าง rigid มั่นคง อีกอันนึงมัน มันมีการต่อที่ไม่ได้ดีเท่านะครับ ลักษณะในการต่อนี่นะครับไม่ใช่เฉพาะต่อส่วนของโครงสร้างแต่เพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นจุดต่อจอยเสาคาน เสากับต่อหม้อ คานกับแปเท่านั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะส่วนโครงสร้างแต่ยังรวมไปจนถึงส่วนที่ไม่ใช่โครงสร้าง เช่นผนัง หลังคา จะสังเกตเห็นว่าจะมีบางจุดบางตำแหน่งนะครับหลังจากลมพายุหมุนพัดเข้ามาแรงๆนะครับบางจุดจะเกิดการปลิวเนี่ยจะเห็น แผ่นผนังเริ่มหลุด หลังคาเริ่มหลุดพอเริ่มหลุดเริ่มมีลมรั่วเข้าไปด้านในอาคารประตูเริ่มเปิด พอประตูเริ่มเปิดพฤติกรรมลมมันเปลี่ยน พฤติกรรมลมเปลี่ยน มีโอกาสทำให้ บ้านมีลักษณะเป็นแบบนี้ในขณะที่รูปขวามือเราจะเห็นว่าทุกชิ้นส่วนทุกสิ่งมัน intact มันมี integrity ที่ดี ดังนั้น องค์ประกอบที่เป็นชิ้นส่วนย่อยไม่ได้มีความสำคัญน้อยกว่านะครับชิ้นส่วนหลักๆของตัวโครงสร้างประตูที่หลุดไปนะครับแผ่นหลังคาที่หลุดไปอาจจะส่งผลทำให้แรงที่กระทำต่อตัวบ้านหลังนี้ มันเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนี้เรามาดูกันหน่อยว่ามันมีแหล่งที่มานะครับอะไรบ้างที่ผมคิดว่าถ้าท่านพอที่จะหาได้น่าจะมีไว้นะครับเล่มนี้ดีนะครับของเดวิด ฟาเนล่านะครับใน หนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการระบุไว้ว่าอะไรบ้างเป็นปัจจัยที่ส่งผล นะครับอันเนื่องมาจากแรงลมนะครับและแรงลมที่กระทำต่อโครงสร้างเนี่ยมันเป็นปัจจัยจากอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก่อนก็คือ แรงลมเนี่ยมันสะท้อน aerodynamic effect นะครับคือพฤติกรรมของลมเวลาไหลผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับมันไม่ได้เป็น uniform load มันไม่ได้เป็นโหลดที่อยู่นิ่งๆมันเป็นของไหลมันเหมือนน้ำนะครับ ถ้า นึกภาพนะครับเวลาหลายท่านออกกำลังกายปั่นจักรยานท่านจะเห็นว่าคนที่เขาปั่นจักรยานเป็นนักนักกีฬาปั่นจักรยานจริงๆหมวกที่ใช้ยังมีผลต่อการปั่นจักรยานรูปทรงของหมวกที่มัน aerodynamic ก็จะทำให้ มันสามารถ ขับ ปั่นจักรยานฝ่าลม ได้ดีขึ้น แล้วก็มีบางเรื่องที่เราอาจจะไม่ทราบแต่คิดว่าหลายท่านทราบนะครับเคยได้ยินภาเอ่อเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าเวลานกมันบินนะครับบินเป็นฝูงนกตัวแรกจะต้องเป็นนกที่แข็งแรง นกตัวหลังๆ อาจจะไม่ต้องแข็งแรงมากใช้แรงไม่ต้องเยอะมากเพราะจะมีแรงจากนกตัวแรกนะครับ คอยดูดนกตัวที่สองนกตัวที่สามแล้วมันก็เอามาใช้สะท้อนกับการปั่นจักรยานได้ หลายคนปั่นจักรยานฉลาดมากนะครับไม่ปั่นนำหน้า ปั่นตามหลังนะครับเพราะปั่นตามหลังคันหน้ามันจะได้รับแรงดูดจากคันหน้า เกิด vortex กลับเข้ามา คอยช่วยให้คนปั่นตามหลังใช้แรงน้อยลง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของ aerodynamic effect มันขึ้นกับรูปร่างรูปทรงนะครับของตัวโครงสร้าง แล้วก็มีเรื่อง atmospheric effect นะครับลมเกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรอันนี้จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนักอุตุนิยมวิทยานะครับก็คงไม่ได้ไปแตะเรื่องประเด็นของ atmospheric effect เท่าไหร่ ต่อมาที่เกี่ยวกับเราก็คือ topographic effect มันจะเกี่ยวข้องกับ เวลาเราออกแบบอาคารก่อสร้างอาคารแห่งหนึ่งนะครับพื้นที่โดยรอบอาคาร มันมีลักษณะหน้าตายังไงนะครับอาคารของเรา ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มันเป็นเนินหรือเปล่าหรือเป็นหุบเขาลงไปข้างล่างหรือเปล่า มันมีอะไรอยู่ข้างๆตัวเราบ้างนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยที่เรียกว่า topographic effect ดังนั้นแล้วนะครับคือถ้ามองภาพของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับ aerodynamic นะครับ ก็พอที่จะพอสรุปในเบื้องต้นแรกๆก่อนได้ว่า เพราะอาคารไปขวางทางลมลมมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับถ้าไม่มีอาคารลมก็พัดไปเรื่อยๆนะครับแต่พอมันมีอาคารมาขวางนะครับอาคารก็เลยรับ แรง หรือ pressure ที่กระทำจากลมนะครับเกิดการตอบสนองก็คือเกิดแรงตอบสนองขึ้นนะครับที่กระทำกับตัวอาคารเกิดการตอบสนองขึ้นในมิติของการสั่นไหวนะครับสั่นไหวแบบไหนนะครับลมพัดมาปุ๊บแล้วมันไหลม้วนไปด้านหลังนะครับไปตีตัวอาคารให้ ไปทางด้านกลับทิศกลับมาก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น การเกิดขึ้นของลมที่กระทำเข้ากับตัวอาคารมันอาจจะทำให้อาคารสั่นไหวออกมาเป็นคาบการสั่นซึ่งหากมันไปสะท้อนนะครับมันไปพ้อง กับ natural period นะครับของตัวโครงสร้าง มันก็อาจจะส่งผลทำให้ตัวอาคารมันสั่นมากขึ้นกว่าปกติที่เรียกว่า resonance ก็เป็นไปได้คล้ายๆกับเรื่องการเกิดแผ่นดินไหวนะครับโดยแรงต่อพื้นที่นะครับเราเรียกมันว่า pressure นะครับหรือว่าหน่วยแรงนะครับซึ่งมันมี ทั้งหน่วยแรงที่เป็น pressure นะครับที่กระทำกับผนังภายนอกอาคารนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น internal pressure internal pressure นึกถึงอะไร นึกถึงเวลาเราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง ลมภายในลูกโป่งมันจะทำให้ลูกโป่งพองขึ้นนะครับ ข้างในจะมี internal pressure นะครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีรูของลูกโป่งให้เราเป่าลมเข้าไป มันมี leak ที่ทำให้ลมไหลเข้าไปได้นะครับ internal pressure คือประมาณนี้ โดยสัญลักษณ์นะครับก็คือเมื่อมันมีทิศทางในการผลัก ไม่ว่าจะอยู่ด้านในด้านนอกตัวอาคาร เมื่อผลักนะครับ เมื่อดันเข้าไปมีทิศทางเป็นบวก และเมื่อ suction หรือว่าเมื่อมันดูดนะครับ และมันก็จะมีทิศทางนะครับ มี sign convention เป็นลบ ทีนี้มาดูลักษณะเชิงพฤติกรรมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อยากให้มองลมเหมือนกับรถคันหนึ่งที่วิ่งมาบนทางหลวงนะครับ รถคันนี้ถ้าวิ่งมาด้วยความเร็ว v นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ เสร็จปั๊บไปเกิดอุบัติเหตุชนกับตอม่อ ณ จุดที่ชนกับตอม่อ ความเร็วของรถนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ความเร็วของรถนี้กลายเป็นศูนย์นะ ถูกไหมครับ เพราะตอม่อมันอยู่นิ่งนะครับ มันทำให้รถที่เข้ามาชนความเร็วเป็นศูนย์นะครับ จากเดิมที่มันเร็วเยอะๆ มันเปลี่ยนจากพลังงานจลน์ไปกลายไปเป็นพลังงานศักย์นะครับ มันจะมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของเอ่อ conservation of energy นะครับ แล้วมันก็จะมีจุดที่ทำให้ความเร็วของลมที่พัดเข้ามากลายเป็นศูนย์ เราเรียกจุดจุดนั้นนะครับ ที่ลมเข้าปะทะกับตัวอาคารว่า stagnation point stagnation แปลว่าหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีจุดนะครับ เนื่องมาจากลมมันเป็นของที่มันไหลได้นะครับ มันไม่เหมือนกับ uniform load ที่เป็นที่เป็น dead load live load นะครับ พอเวลาลมมันพัดเข้ามาสู่ตัวอาคารนะครับ มันก็พยายามที่จะบานออกด้านข้างเพเยอขึ้นไหลขึ้นไปด้านบนนะครับ มันจะมีจุดที่ทำให้ลมเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับ จุดที่ทำให้ลมเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ย เราเรียกมันว่า separation point นะครับ และมันก็จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปั่นป่วนของอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านท้ายลมนะครับ ด้านหลังที่อยู่เลยจากจุด separation point เขาเรียกมันว่า separation zone บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ถ้าเกิดเรานึกภาพแรงลมที่กระทำกับตัวบ้านเมื่อสักครู่นี้ เราจะเห็นหลังคาบ้านมันเผยอหลุดออกไปนะครับ มันก็เกิดขึ้นบริเวณที่เรียกว่า separation point นะครับ ก็อย่างที่เห็นราวๆนี้ตรงขอบบ้านก็จะเจอเยอะนะครับ ทีนี้ในแง่ของการคำนวณนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากสมการพื้นฐานก่อนครับ ก็เราเรียกมันว่า velocity pressure นะครับ ก็คือเป็นความดันลมนะครับ ที่เกิดจากความเร็วของลมนะครับ wind pressure หรือว่า velocity pressure เนี่ยที่จุดที่ความเร็วลมนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีความเร็ว v แล้วมาเจอที่จุดนั้นเนี่ยจนกลายเป็นศูนย์เนี่ย stagnation point จะเกิด pressure ขึ้นมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย rho ก็คือความหนาแน่นของมวลอากาศนะครับ ซึ่งมันจะหนาแน่นไม่เท่ากันตามระดับ elevation หรือว่าความสูงเหนือระดับพื้นทะเลนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนมวลอากาศมันก็จะเบาบางลงถูกไหมครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ที่ระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ซึ่งถ้าเกิดส่วนค่า G ก็คือ specific gravity ทั่วๆไปก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราปรับหน่วยเป็นปอนด์ต่อ cubic foot นะครับ ปรับยังไงครับ ก็สามจุดเอ่อ สองจุดสอง ปอนด์เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สามจุดสาม ฟุตเท่ากับ หนึ่ง เมตร ประมาณนั้นนะครับ ปรับไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า G นะครับ ในหน่วยของเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เป็นในหน่วยของฟุตนะครับ ต่อวินาทียกกำลังสอง ในส่วนของความเร็วนะครับ ถ้าเกิดเราปรับออกมาให้กลายเป็นความเร็วในต่างประเทศนะครับ ก็คือในต่างประเทศของอเมริกา ก็คือใช้หน่วย miles per hour นะครับ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็หนึ่งไมล์มีค่าประมาณสัก ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ฟุตนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ สามพันหกร้อย วินาที ปรับไปปรับมาเราจะได้สมการ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าหก นะครับ ส่วนค่าโรเนี่ยในในต่างประเทศมันจะน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ หนึ่งจุดสองสาม หนึ่งจุดสองสอง อะไรประมาณนี้ เลยค่าออกมาได้ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าหก นะครับ คูณกับ v ยกกำลังสอง ก็คือเอาความเร็วลมในหน่วยของ miles per hour นะครับ ยกกำลังสองแล้วคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าหก ได้ pressure ในหน่วย pound นะครับ ปอนด์ต่อตารางฟุต ซึ่งถ้าเกิดเราเอาหลักการของพลังงานมาพิจารณานะครับ หลักการของพลังงานอย่างที่เรียนให้ทราบ คือมันมีพลังงานจลน์ อันเนื่องมาจากลมมันพัดนะครับ แล้วก็มีพลังงานศักย์ณจุดที่ลมหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่นะครับ แต่เกิดเป็น pressure นะครับ เหมือนรถที่วิ่งเข้ามาหยุดนิ่งนะครับ เข้ามาหยุดนิ่ง หยุดนิ่ง เพราะสิ่งหนึ่งมาขวางไว้ มันก็จะเกิด impact ที่เข้ามากระทำกับ object ตัวนั้นนะครับ เกิดเป็นพลังงานศักย์ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งส่วนของพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ที่จุดจุดหนึ่ง เทียบกับอีกจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจะมีค่าเท่ากันตามหลักการของ energy conservation นะครับ เช่น ลมไหลมานะครับ ในตอนที่ยังไม่พัดเข้าสู่ตัวอาคารมีความเร็ว v นะครับ มี pressure เป็น P ศูนย์ P ศูนย์ นะครับ นั่นค่าหนึ่ง แล้วมันก็พัดเข้ามาปะทะกับตัวอาคาร เกิด V อีก V หนึ่งนะครับ เป็น V ที่ลดลง แต่จะเกิด pressure ที่เยอะขึ้นที่กระทำที่ผนังตัวอาคาร ตามหลักการของ energy conservation แล้วก็ใช้หลักการนี้ใช้ได้กับทุกๆจุดนะครับ ซึ่งจากเบอร์นูลีเบอร์นูลีก็คือผู้ที่คิดเรื่อง beam theory นะครับ จัดหมวดหมู่สมการเมื่อสักครู่นี้มาใหม่นะครับ เราก็จะได้ว่าอ่าย้ายข้างออกมานะครับ แล้วก็ปรับนั่นนี่นู่นนิดหน่อยกำหนดค่า ซี พี เป็น pressure coefficient เปรียบเทียบกันระหว่างความเร็วลมที่บริเวณตัวอาคาร ต่อความเร็วลมที่เป็น free flow ของ wind คือในที่ที่เปิดโล่งนะครับ ที่ที่เราไปเอาลมเอาอุปกรณ์ในการวัดลมไปวัด เราก็จะได้ค่า pressure coefficient ขึ้นหน้าจุดแต่ละจุดที่กระทำกับตัวอาคาร อันนี้เป็นสมการพื้นฐานนะครับ ถามว่า ซี พี ใน ซี พี ก็คือ pressure coefficient มันได้มายังไง ก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราพอที่จะสรุปได้ว่า net pressure มันก็คือเอาค่า ซี พี นี่แหละ ไปคูณกับค่าของ velocity pressure ก็คือเป็น pressure ที่ stagnation point ก็คือณตำแหน่งที่ V เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ซึ่งอ้างอิง เอ เอส ซี อี เจ็ดขีดหนึ่งหก เราจะได้ค่า pressure ที่ stagnation point หรือ stagnation pressure ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าหก อันนี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่ามาจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความหนาแน่นมวลอากาศหารด้วย specific gravity นะครับ ปรับหน่วยเปลี่ยนออกมาได้จุดศูนย์ศูนย์สองห้าหกนะครับ ถ้าเกิดเป็นหน่วย เอส ไอ ถ้าผมจำไม่ผิดคือ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งสาม อะไรประมาณนี้นะครับ เค แซด เค แซด ที เค ดี เค อี แล้วก็คูณกับ V ยกกำลังสอง อันนี้ในหน่วย miles per hour อันนู้นในหน่วยของเมตรต่อวินาทีนะครับอ่าแต่ละส่วนก็จะประมาณนี้ โดยมีค่าสัมประสิทธิ์ที่มีรูปฟอร์มของค่า K และ subscription นะครับ เป็น Z Z T K Z ก็คือ exposure wind velocity exposure coefficient K Z T คือ topographic factor นะครับ K D คือ wind directionality factor K E คือ ground elevation factor ทั้งหมดนี้ทุกท่านอ่านหนังสือออกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเจาะลงแต่ละตัวให้ดูว่าแต่ละตัวหมายถึงอะไร แต่ขอบอกก่อนในขั้นพื้นฐานอันดับแรกสุดว่า ไม่ว่าท่านจะคิดแรงลมด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในมาตรฐานระบุไว้ให้หลายวิธี อันดับแรกที่ท่านจะต้องทำถ้าท่านจะอ้างอิง เอ เอส ซี อี คือท่านต้องหาค่า Q velocity pressure อันนี้ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งมันหาได้จากอะไร มันหาได้จากไม่ต้องทราบเลยครับว่าลักษณะของหน้าตารูปร่างตัวอาคารของท่านประมาณแค่ไหนยังไงบ้าง ดูพื้นที่รอบๆตัวอาคารนะครับ ดู elevation ตำแหน่งของตัวอาคาร เช่นอาคารของท่านอยู่บนพื้นที่ระดับน้ำทะเล หรือว่าอาคารของท่านไปตั้งอยู่บนยอดเขา เช่นบานาฮิลส์นะครับในเวียดนามอยู่บน ภูเขาสูงในดอยอินทนนท์ซึ่งมันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ directionality factor มันเป็นอีก factor หนึ่งที่สะท้อนเรื่องแรงลมที่มันทิศทางที่มันเข้ามากระทำนะครับ แล้วก็ topographic factor คือลักษณะพื้นที่โดยรอบนะครับของตัวอาคารที่ท่านกำลังจะก่อสร้างนี่แหละนะครับ ซึ่งค่า คิว แซด อย่างที่เรียนให้ทราบ คิดออกมาก่อนให้ได้อ่ะไปต่อนะครับ มาดูทีละตัว directionality factor ลมเนี่ยมันพัดเข้ามาสู่ตัวอาคารได้ทุกทิศทุกทาง ทุกท่านทราบดีอยู่ มันมันจำเป็นไหมที่จะทำในทิศทางแกน x มันจำเป็นไหมที่จะทำทิศทางแกน y คำตอบคือไม่จำเป็น มันมาได้อยู่แล้ว แต่อาคารมันตั้งอยู่ x y นะครับ อาจจะทิศเหนือหมุนออกไป สอง องศา ห้า องศา สิบ องศา แล้วแต่นะครับ มันหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้ว ในการวาง orientation หรือว่าทิศทางของตัวอาคาร แล้วลมมันก็พัดมาได้ สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้เป็นธรรมดานะครับ การพิจารณาโดยปกติ เราก็คงไม่พิจารณา สามร้อยหกสิบ เคส ในทิศทางซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายอีก สามร้อยหกสิบ เคส เราคงไม่ทำแบบนั้น เราคงทำเฉพาะในกรณีที่มันเป็น major major เช่น ทิศทางที่ตั้งฉากกับสันหลังคาแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ทำในทิศทางขนานกับสันหลังคาเป็นต้น แล้วก็เอาผลรวมนะครับของแรงลมที่ทำในทิศทางตั้งฉากกับสันหลังคา ขนานกับสันหลังคา แล้วก็มายกกำลังสอง แล้วก็ถอด square root เขาเรียกว่า เอ่อ square root of sum square เอส อาร์ เอส เอส นะครับ คือหา อ่ะหาต้องเรียกว่ามิติยกกำลังสองแล้วถอด square root นะครับ หาค่าผลรวมเนื่องมาจากมันเป็นเวกเตอร์นะครับ ก็พิจารณาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับ directionality factor เนี่ยเป็นปัจจัยลดทอนนะครับ ลดทอนแรงลม จากการที่ลมเนี่ยมันไม่ได้พัดในทิศทางที่มันเป็น worst case คือตั้งฉากกับสันหลังคาบ้าง ขนานกับสันหลังคาบ้าง มันมาลดทอนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยลดทอนตัวหนึ่ง directionality factor อันนี้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ก็คือมันมีทั้ง P บวกและ P ลบ ก็คือมันเกิดการผลักเข้าไปเป็น pressure ที่ดัน แล้วก็เกิดการดูดเป็น pressure ที่ถูกดึงออกมานะครับ ซึ่งถ้าหากเปลือกอาคารด้านต้นลมนะครับ เปลือกอาคารต้นลมหมายถึงเวลาเรามีลมมาปะทะ และด้านที่รับลมของเราเนี่ยมันมีช่องเปิดอยู่ มันก็เหมือนกับเราเป่าลูกโป่งเข้าไปในตัวอาคาร ตัวอาคารก็จะเกิด internal pressure กลายเป็นบวก มีแนวโน้มทำให้ตัวอาคารเกิดการป่องเหมือนลูกโป่งนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าด้านต้นลมนะครับ เป็นช่องปิดแล้วเกิดช่องเปิดด้านหลัง พอด้านหลังลมม้วนผ่านเอ่อ separation point ไปทางด้านหลัง ด้านหลังมันจะเกิด vortex มันจะเกิดการหมุน พอเกิดการหมุนลมมันตีเข้ามาในตัวอาคารทำให้ตัวอาคารมันเกิดมันตีแบบตีแบบหมุนๆแบบนี้นะครับ มันทำให้อาคารมันถูกดูดนะครับ ถูกดูด ถ้าเกิดด้านหลังตัวอาคารมีช่องเปิด เวลาด้านหลังหมายถึงด้านท้ายลมนะครับ ก็เป็นลักษณะของ internal กับ internal pressure อันนี้ก็จะพยายามทำภาพให้เห็นนะครับ ต่อมาครับเราไปที่ aerodynamic effect ไปบ้างแล้วนะครับ มาดู atmospheric effect บ้าง อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่า เราคงไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดเพราะเราไม่ใช่นักอุตุนิยมวิทยา แต่เราเอาความรู้จากของเขาเนี่ยมาต่อยอดพิจารณาใช้นะครับ เราวัดแรงลมด้วยอุปกรณ์ลักษณะเป็นถ้วยสามถ้วยแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า Teacup Anemometer Anemometer เนี่ยโดยปกติทุกการวัดก็จะมีเกณฑ์นะครับ เกณฑ์อันนี้ก็ระบุไปเลย เนื่องมาจากว่าความสูงในการในการไหลของลมวัดจากพื้นดิน วัดจาก ground นะครับ วัดจาก ground เลยเนี่ย ถ้าวัดขึ้นมาเหนือขึ้นมา ถ้ามันเหนือขึ้นมาเยอะแรงลมมันก็จะเยอะ ถ้าลงมาใกล้ๆพื้นดิน แรงลมมันก็น้อย เขาก็เลยบอกเฮ้ยงานวัดที่จุดจุดหนึ่งแล้วกัน เป็นมาตรฐานเลยก็คือที่ระดับความสูง สิบ เมตร จากระดับพื้นนะครับ ก็ สามสิบสาม ฟุตเหนือพื้นดินนะครับ โดยสำหรับประเทศไทย เราแสดงผลเป็นความเร็วลมสูงสุดเฉลี่ยใน หนึ่ง ชั่วโมง หมายความว่าใน หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราดูว่าชั่วโมงช่วงตรงไหนที่ความเร็วสูงสุด เราปักหมุดตรงนั้น แล้วดูว่าเฉลี่ยตรงนั้นเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เป็นความเร็วลมเฉลี่ยสูงสุดตลอดช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงติดต่อกันนะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกา เขาบอกว่า อันนี้ผมอ่านประวัติศาสตร์มานะครับ เขาบอกว่ามันมีการปรับรูปแบบในการวัด เนื่องมาจากว่าเครื่องมือเขามีความทันสมัยขึ้น จริงๆประเทศไทยก็ทำได้ แต่ว่าเราเรายังไม่ได้เปลี่ยนตามเขานะครับ เขามีเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นนะครับ เครื่องมือวัดมันสามารถวัดได้ ด้วย frequency ที่ถี่ขึ้นนะครับ มันก็เลยเอาค่าเฉลี่ยเห็นภาพได้ต่อเนื่อง เขาก็เลยเฉลี่ยเอาเป็นแค่ช่วงสั้นๆ สาม วินาทีนะครับ เป็นความเร็วลมที่ gust wind speed นะครับ เฉลี่ยในช่วง สาม วินาที ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าเราไปเปิด wind map เทียบกันระหว่างของไทยกับของอเมริกา มันชัดเจนว่าของอเมริกามันจะสูงกว่าของประเทศไทยมาก เหตุผลเพราะว่าเขาเอาช่วงสั้นๆนะครับ ในตลอด หนึ่ง วันเนี่ยมันมีหลาย สาม วินาทีหลายช่วง ช่วงเวลาไหน สาม วินาทีสูงสุด เอาช่วงนั้นมาเป็นค่าตัวแทนในการพิจารณานะครับ ในการทำ wind map ต่อไปอ่ะอันนี้เป็นประเด็นพื้นฐานที่ต้องทราบ อันนี้เป็นของไทยนะครับ เป็นค่าความเร็วลมเฉลี่ยนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง สามพันหกร้อย วินาที วัดที่ความสูงจากพื้นเท่ากัน เราก็จะแบ่งออกมาเป็น สี่ โซนหลักๆ กลุ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก็จะมี สอง ระดับของเอ่อตัวแปรที่เอามาคูณกับค่าไต้ฝุ่นนะครับ เนื่องมาจากว่าในช่วงหนึ่งมันมีลมพายุหมุนแรงๆนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้แถวอันดามันเป็นต้นนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ค่าแถวแถวอ่าวไทยแถวอ่าวไทยอ่ะ ซี เอ นะครับ ค่าตัวแปรตัวนี้ก็เลยจะทำให้ตรงบริเวณแถวอ่าวไทย เวลาจะพิจารณาแรงลมที่สูงสุดๆนะครับ ต้องเอาค่าประกอบไต้ฝุ่นมาพิจารณาประกอบด้วยนะครับ แต่ว่าในการคำนวณในเชิงการให้บริการทั่วๆไปนะครับ ดูว่าการสั่นไหวมันเป็นยังไง ดูว่าการเกิดสเวย์ออกมามากน้อยแค่ไหน แล้วจะทำให้รู้สึกเสียวหรือเปล่า ก็ไม่ต้องใช้ค่าประกอบไต้ฝุ่นในการพิจารณาอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ